เฮ้ย อ้าว เฮ้ย ได้ว่ะ อ้าว มันเหมือนที่ฟาร์มเราเลย คุ้นๆอยู่หอยเชลล์ยักษ์ ใช่เลย นี่ เครื่องอบแห้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เสร็จแค่สี่อันเองเหรอ ห้า เฮ้ย หกอันแล้วนี่ เฮ้ย หกอันแล้วทุกคน นี่ไง ผมว่าอยู่ มันเหมือนแมปมันจะเปิดอะครับ ถ้าบูชาครบหกอัน นี่แหละสิ่งที่เรารอ เนี่ยแหละ เอาละ เอาไอ้เหี้ยตรงไหนวะเนี่ย ชิวๆเลยผีเสื้อนี้ อะ ไม่เคยได้เหรอ เคยได้แล้วดิ เออ เอาว่ะทุกคน เราก็ได้มาที่ใหม่แล้ว โอ้ยติดหญ้าไอ้เหี้ย แล้วไหนอ่ะท่อนไม้ เห็นมีเลย คืออะไรอ่ะ ไม่มีท่อนไม้หาอะไรให้ตัดเลย โอ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง สิ่งที่เรารอ โอ้โหย อืม ไม้เนื้อแข็ง เบนเดีย อุ้ย มีอีกเว้ย เอาว่ะ เอาว่ะผีเสื้อตัวใหม่ๆด้วย โอ้โห มันไวเว้ย ตัวใหม่สัตว์ ไวเว้ย เอาว่ะ เฮ้ย เมืองเปิดว่ะทุกคน เอาละ ใช่ป่าวะ สามสี เมืองเปิดแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน อ้าว ปิงทะเล เปิดตรงไหนวะ ปลาชะโดยังไม่เคยได้เลย ปลาเทวดา เฮ้ย ใช่ปะ นี่ไง เฮ้ย ใหม่ว่ะทุกคน ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เอาดิ เฮ้ย ไม่โดนเฉยเลยว่ะ ป้าบอกวะ ไอ้ตัวนี้ไม่เคยมาเลย อ๋อ ตัวนี้ก็ขึ้นได้ เสื้อราตรี สำรวจก่อนครับ มีเศียรพระด้วย คืออะไรเอ่ยตรงนี้เราลงไปตีได้ไหม เฮ้ย ไม้แข็งเพียบเลยอะ นี่น่าจะเป็นวัดเก่าอะครับทุกคน โอ้โห ไม้เนื้อแข็งเป็นร้อย อืม ยับยับ นี่ก็จะเป็นสถานที่ใหม่นะครับ ก็ยังไม่เจออะไรเลย เฮ้ย อยู่ตรงไหนของโลกแล้วเนี่ย เหี้ย ไหนวะ เหี้ยที่ไหนก็ไม่รู้ว่ะทุกคน เฮ้ย ราชันทันว่ะ อ่า เฮ้ย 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 ไม่ต้องทำไงกับราชันวะ บูชาเหรอ?